ที่นี่สถาบันสำหรับเราผู้จัดการที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย
โอ้
ประกอบด้วยหลักสูตรการปั้นนักการจัดการมือฉมังถึง เจ็ด หลักสูตร หลักสูตรการจัดการการตลาด คือตลาดของนักปฏิบัติผู้มีความรู้และทักษะในด้านการจัดการการตลาด เพิ่มศักยภาพ การแข่งขันของธุรกิจ สามารถวางแผนกลยุทธ์การตลาด และเชี่ยวชาญการใช้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับงานการตลาด อีกทั้งน้องๆ ยังได้โอกาสที่จะวางแผนการตลาดจริงๆ กับกลุ่มผู้ประกอบการตัวจริง ที่พร้อมเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้บนสนามจริงอย่างเต็มที่ ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตลาดและโอกาสใหม่ๆ ที่ไร้พรมแดน เห็นอย่างนี้ไม่เรียนไม่ได้แล้ว อย่ารอช้า สมัครเลย
อืม พร้อม แม่ ผมขอสมัครเรียนหน่อยครับ